สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล 7M ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคมปี 2567 ครับวันนี้จะมีอยู่ 3 คู่ 2 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกครับอตาลันตาพบกับโอลิมปิกมาร์เชยครับในเวลาตี 2ตรงครับขึ้นมาเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกเช่นเดียวกันเลยครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับพบกับเอเอสโรมาในเวลาตี 2ตรงเช่นเดียวกันเลยครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับผมโอลิมปิกอสพาริอัสครับพบกับแอสตันวิลล่าครับในเวลาตี 2ตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7M ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกระหว่างอตาลันตาพบกับโอลิมปิกมาร์เชยครับรอบรองชนะเลิศเกมที่2ครับเกมแรกครับโอลิมปิกมาร์เชยเปิดบ้านเสมอไป1-1ครับก่อนหน้านี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับสภาพทีมทางฝั่งอตาลันตาครับกุนซืออย่างจานเปโรกาสเปเรนีจะหมดสิทธิ์ใช้งาน 3 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บอย่างเอมิลโฮมราฟาเอลโตรอยและก็เชอัดคุราชินักกับผมข่าวดีจะได้ตัวของแนวรับอย่างอิชักไฮพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับจะมาในระบบ3-4-2-1ครับโดยมีอเดโมรารุกมันเทิร์สโคฟไมนอฟสร้างสรรค์เกมจากแดนกลางโดยมีหน้าเป้าอย่างจานลูก้าสกามังกาคอยร่าประตูครับผมสภาพทีมทางฝั่งโอลิมปิกมาเชยครับกุนซืออย่างชองรุยกาเซสครับจะหมดสิทธิ์ใช้งาน3ผู้เล่นบาดเจ็บอย่างบามูไมเต้เบียรานาดีวาเรนตินรองชิเย่ครับข่าวดีจะได้ตัวของซามูเอลชิโก้ครับกองดังที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับจะมาในระบบ3-5-2ครับโดยมีเกมริมเส้นตัวเก่งอย่างโจนาธานครอสควบคุมเกมโดยริมเส้นโดยมีปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับผมคอยร่าประตูครับทางฝั่งลักษณะครับเจ้าบ้านไปยันเสมอมาในเกมแรกเกมนี้ได้เปรียบมากกว่าทีมเยือนครับเกมล่าสุดบุกไปชนะทีมบ๊วยอย่างซาเลตาน่า2-1ครับฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันชนะ4เกมจาก5เกมเกมในบ้านเนี่ยชนะ2เกมติดต่อกันเป็นทีมที่เกมในบ้านเล่นได้ดีครับแต่ปัญหาของทีมคือเกมในบ้านเสียประตูทุกเกมเลยครับทีมเยือนเนี่ยเกมแรกทำได้แค่เสมอในบ้านครับได้เปรียบหน่อยเพราะเกมในลีกเนี่ยไม่ได้เล่นพักมาเต็มๆครับฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันแต่เสมอเยอะเกินครับเสมอ3เกมจาก4เกมไม่ชนะใครมา8เกมจาก10เกมครับโดยแพ้ไปถึง5เกมปัญหาหลักของเกมรับคือเสียประตู4เกมติดต่อกันเสียไปถึง9เกมใน10เกมครับแนวโน้มเกมนี้ครับเจ้าบ้านเปิดเกมรุกเต็มที่อย่างแน่นอนครับเล่นในบ้านได้ดีมาตลอดทีมเยือนต้องเน้นรัดกุมมาตั้งรับรอสวนกลับแน่ครับเกมนี้เกมเยือนเนี่ยห่วยแตกมากครับ9เกมชนะได้แค่เกมเดียวครับเกมเดียวถึงแพ้ถึง6เกมเลยครับเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะชนะไปได้อย่างไม่ยากครับทีมเยือนเนี่ยมีเกมเยือนที่เลวร้ายไม่น่าต้านทานไหวครับสกอร์ที่คาดครับอตาลันตาชนะ2-1ครับฟันธงครับอตาลันตาครับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับเอสโรมารอบรองชนะเลิศเกมที่2แล้วนะครับผลงานการเจอกันครับเกมแรกเนี่ยเอสโรมาเปิดบ้านแพ้ไป0-2ครับในการเจอกัน8ครั้งล่าสุดชนะทีมละ2เกมครับเสมอ6เกมมีสถิติเท่ากันแล้วครับตอนนี้สภาพทีมทางฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับกุนซืออย่างชาบี้อลองโซครับจะให้ผู้เล่นที่บาดเจ็บและติดโทษแบนใดๆเลยครับเกมนี้จะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างแน่นอนเพราะเกมลีกล่าสุดได้ส่งตัวสำรองลงเยอะครับข้าพเจ้ามาในระบบ3-4-2-1ครับโดยมีเปียโรอิคันปีควบคุมเกมจากแดนหลังแล้วมีอาเร็กดิมันโดครับที่เล่นได้ดีในตำแหน่งแบ็กซ้ายทั้งรุกและรับครับมีกองกลางตัวรับคอยตัดเกมอย่างกรานิตซาก้าโรเบิร์ตอันดริสโดยมีอาร์มินอัลดีฟอเรียนเวียต ครับผมสร้างสรรค์เกมในแดนกลางและก็มีวิกเตอร์โบนิเฟสครับคอยยิงประตูเกมในวันนี้ครับสภาพทีมทางเอสโรมาครับกุนซืออย่างดานิเอเล่เดรอชีครับจะรอเช็คความฟิตแค่เปาโรดิบาร่านอกจากนั้นไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดเลยครับแน่จัดชุดตัวผู้เล่นเกมที่ผ่านมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยเกมนี้หวังพึ่งโรเมลู ลูกากูยิงประตูเท่านั้นเลยครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านกำลังใจมาเต็มยังไม่แพ้ใครมา40เกมติดต่อกันเกมล่าสุดสำรองลงค้อนทีมไปเยือนครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่เล่นเกมในบ้านได้ดีถล่มไปถึง5-1ครับฟอร์มล่าสุดชนะ2เกมติดต่อกันเกมรุกเนี่ยโหดสุดครับยิงประตู20เกมติดต่อกันครับในบ้านชนะ9เกมจาก10เกมครับในรายการนี้ในบ้านชนะ2เกมติดต่อกันหาใครมาหยุดยากนะครับชั่วโมงนี้ทีมเยือนเนี่ยแพ้คาบ้านครับในเกมแรกแทบหมดกำลังใจเลยครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอยูเวนตุส1-1ครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะใครมา3เกมติดต่อกันเกมรับมีปัญหาครับเสียประตูไปถึง6เกมติดต่อกันครับแนวโน้มเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านได้เปรียบอย่างมากครับเกมนี้แค่ประคองสกอร์คงไม่น่าเปิดเกมบุกแลกรอสวนกลับน่าจะดีกว่าทีมเยือนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเปิดเกมรุกแลกแน่ครับฟอร์มไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วเสียประตูตลอดเกมนี้เจ้าบ้านได้สวนกลับยิงประตูย้ำชัยชนะอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะ2-1ครับฟันธงครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับระหว่างโอลิมปิกอสไพเรียสพบกับแอสตันวิลล่ารอบรองชนะเลิศเกมที่2ครับการเจอกันนะครับในเกมแรกทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแกร่งอย่างแอสตันวิลล่าถึงกับแพ้คาบ้านไป2-4ครับนอกนั้นก็ยังไม่เคยพบเจอกันมาก่อนเลยครับถ้าทีมทางฝั่งโอลิมปิกอสไพเรียสครับกุนซืออย่างโฮเซ่หลุยครับมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง3รายด้วยกันครับตัวสำรองทั้งหมดเลยอย่างสเตฟานยูเวติชน่าจะยึดชุดเดิมที่บุกไปชนะมาได้ในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยหวังพึ่งเอลกาบี้ดาวยิงประจำทีมในวันนี้ครับสภาพทีมทางฝั่งแอสตันวิลล่าครับกุนซืออย่างอูไนเอเมรี่ครับจะมีนักเตะบาดเจ็บถึง8รายด้วยกันครับน่าจะยึดตัวจริงที่เหมือนเกมที่แล้วมาในระบบ 4-4-1-1 ครับโดยใช้งานมุซ่าดิยาบี้ครับในการสร้างสรรค์เกมโดยหวังพึ่งโอริวัตกินดาวยิงประจำทีมยิงประตูได้ครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านเนี่ยตุนสกอร์ไปแล้ว2ประตูในเกมแรกครับและไม่มีเกมในสุดสัปดาห์นี้ได้พักมาเต็มๆครับฟอร์มล่าสุดชนะ2เกมติดต่อกันชนะ7เกมจาก10เกมครับในบ้านแข็งแกร่งเกมในบ้านชนะ4เกมติดต่อกันนะครับทีมเยือนแพ้คาบ้านแบบพลิกความคาดหมาย2-4ครับล่าสุดบุกไปเยือนไบรตันโฮฟอัลเบียนก็แพ้ไปถึง0-1ครับฟอร์มล่าสุดแพ้2เกมติดต่อกันไม่ชนะใครมา3เกมติดต่อกันนะครับเกมเยือนมีปัญหาแพ้2เกมติดต่อกัน6เกมเยือนชนะได้แค่1เกมเท่านั้นครับแนวโน้มเกมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเนี่ยคงเล่นประคองเกมแล้วตุนสกอร์ไว้2ประตูแทบจะเล่นในบ้านมีกำลังใจเต็มที่จากแฟนบอลด้วยแล้วเนี่ยทีมเยือนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเปิดเกมแรกเต็มที่หวังพึ่งโอริวัตกินในการทำประตูครับเกมนี้คาดว่าทีมเยือนน่าจะลนหาที่เองครับแล้วกดดันจนเผลอผลออกมาน่าจะเสมอกันไปครับเจ้าบ้านน่าจะเล่นได้ดีพอสมควรครับสกอร์ที่คาดครับเสมอ1-1ครับฟันธงครับโอลิมปิกอสไพเรียสครับโอเคสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม